สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โจทย์ข้อ สิบสาม นะครับ บอกว่ากล่องใบหนึ่งมีลูกบอลขนาดเดียวกันนะครับ สีเขียว สอง ลูกนะครับ สีแดง สาม ลูก สีฟ้า สอง ลูกนะครับ ถ้าสุ่มหยิบขึ้นมา สอง ลูก โดยหยิบทีละลูกนะครับ หยิบแบบไม่ใส่คืนนะครับ ถามว่าความน่าจะเป็นที่หยิบได้ลูกบอลสีเดียวกันทั้งสองลูกเป็นเท่าใดนะครับ นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดู อ่า sample space ของเราก่อนนะครับ S sample space ก็คือการสุ่ม เหตุการณ์การสุ่มหยิบ หยิบนะครับ ลูกบอล สองลูกนะครับ จากลูกบอลทั้งหมด ทั้งหมด อ่า มีกี่ลูกครับ มีสีเขียวสองลูก สีแดงสามลูก แล้วก็สีฟ้าสองลูกนะครับ เจ็ดลูกนะครับ หยิบทีละลูกนะครับ แบบไม่ใส่คืน นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือหยิบ ให้ได้ลูกบอลสีเดียวกัน ทั้งสองลูกนะครับ ทีนี้เราก็มาค่อยๆพิจารณานะครับ ดูว่า เอ็น เอส ของเราเท่ากับเท่าไหร่ เอ็น เอส ของเรานะครับ ก็คือ อ่า การหยิบลูกบอลนะครับ เจ็ด สองลูกนะครับ จากเจ็ดลูก เพราะฉะนั้นครั้งแรกเนี่ยมีวิธีการหยิบได้เจ็ดวิธีนะครับ เสร็จแล้วเนื่องจากหยิบแล้วไม่ใส่คืนนะครับ เราหยิบแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็คือคูณใช่ไหมครับ กฎของความน่าจะเป็น กฎการนับนะครับ แล้วก็ ดึงไปหนึ่งลูกแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่หกลูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเจ็ดคูณหกนะครับ เท่ากับสี่สิบสองนะครับ เสร็จแล้วมาหา นะครับจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือแบ่งออกเป็นได้สามกรณีนะครับ ก็คือหยิบได้ สีเขียวสองลูกเลยนะครับ สีแดงสองลูกเลย แล้วก็สีฟ้าสองลูกเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ กรณีแรกหยิบได้สีแดง สีเขียวก่อนนะครับ สีเขียวสองลูกนะครับ เพราะนั้นหยิบสีเขียวสองลูก หยิบมาหนึ่งลูกนะครับ มีวิธีการหยิบได้ครั้งแรกก็คืออยู่สองวิธี เพราะมีสีเขียวอยู่สองลูกนะครับ ทีนี้หยิบไปแล้วหนึ่งลูกแบบไม่ใส่คืนนะครับ ถัดไปก็คือมีวิธีการหยิบได้แค่หนึ่งวิธีนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งกรณีก็คือหยิบ นะครับ สีแดงได้ทั้งสองลูกเลย ครั้งแรกที่หยิบสีแดงนะครับ มีวิธีการหยิบได้ทั้งหมดสามวิธี หยิบแล้วไม่ใส่คืนนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งที่สองก็จะเหลืออยู่แค่สองลูกนะครับ ให้หยิบก็เหลืออยู่แค่สองวิธีนะครับ หยิบต่อเนื่องกัน กฎการ นับนะครับ ก็คือใช้คูณนะครับ แล้วก็เคสสุดท้ายก็คือสีฟ้าสองลูกนะครับ ก็คือจะคล้ายๆกับกรณีของสีเขียวนะครับ ก็จะมีวิธีอยู่ทั้งหมดสองคูณหนึ่งวิธี เสร็จแล้วทั้งสามกรณีนะครับไม่ได้ต่อเนื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นตามกฎการนับก็คือใช้การบวกนะครับ ซึ่งตรงนี้บวกกันได้สองบวกหกบวกสองนะครับ ก็คือได้เท่ากับสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ความน่าจะเป็นของสิ่งที่เราสนใจนะครับ ก็คือจะเท่ากับนะครับ สิบหารด้วยสี่สิบสองนะครับ เอาสองตัดทอนกันก็จะได้ห้านะครับส่วนยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกคอควายครับ